นายสุวรงค์ วงศ์สิริ รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ พร้อมด้วยนางอภิญญาวหสัน นักวิชาการชำนาญพิเศษ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ ร่วมเปิดงานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่บุคลากรทางการศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ การเรียนรู้ตามอัธยาศัยหรือกศน และศูนย์วิทยาศาสตร์ในหลักสูตร การพัฒนาทักษะด้านวิทยาการคำนวณณ พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อพวช คลอง ห้า จังหวัดปทุมธานี โดยมีครูผู้สอนสาระเทคโนโลยีวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และผู้ที่สนใจจำนวน สี่สิบ คนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ขณะที่การอบรมในครั้งนี้ อพวช โดยพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ต้องการให้ความสำคัญในการพัฒนาทักษะด้านวิทยาการคำนวณ จึงเห็นประโยชน์ในการจัดอบรมเพื่อให้สามารถเข้าใจพื้นฐาน และต่อยอดในการนำไปพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ด้านวิทยาการคำนวณได้ สำหรับวิทยาการคำนวณเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการคิดเชิงคำนวณ การคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน และเป็นระบบ โดยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และการรู้เท่าทันดิจิทัล เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันได้จริงอย่างสร้างสรรค์ และรับมือกับปัญหาที่มีความซับซ้อน เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความเข้าใจ ด้านวิทยาการคำนวณ ให้กับครูและผู้ที่สนใจ ช่วยให้ครูสามารถนำไปปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอน การใช้สื่อ ให้มีความหลากหลายน่าสนใจ และเข้าใจถึงบทเรียนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และเป็นการช่วยให้ครูไทยสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการสอนได้ตามช่วงระดับชั้นหรือตามช่วงวัย